เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันสำคัญของประเทศไทยอีกวันหนึ่ง ก็คือวันปิยมหาราช พระราชกรณียกิจ พระปรีชาสามารถของพระองค์นั้น ปรากฏเด่นชัด ส่งผลให้ประเทศชาติพ้นภัยทั้งจากพวกล่าอาณานิคม และท่านยังทรงดำริในการปฏิรูประบบราชการ จนมามีความทันสมัยจนถึงทุกวันนี้ เป็นการวางรากฐานที่มั่นคง ตั้งแต่รัชกาลของพระองค์เป็นต้นมา ซึ่งพรุ่งนี้ก็จะมาว่ากันเรื่องนี้นะครับ สำหรับเรื่องนี้วันนี้หลายท่านคงทราบดีว่าอยู่ในเทศกาลกินผัก ก็คงจะกล่าวออกแล้วล่ะครับ แต่ก็หลายท่านก็คงจะใช้วิธีการที่ไม่กินเนื้อสัตว์ โดยเข้าใจว่าเป็นการสร้างบุญ ผมเห็นว่ามีการพูดกันอย่างผิดๆมากมาย เอาละผมใช้คำที่คนไทยคุ้นเคยว่ากินเจก็แล้วกันครับ หลายคนเข้าใจผิดว่าการกินเจนั่นคือการสร้างบุญ เป็นการแสดงความเมตตากรุณาต่อสัตว์ เป็นการช่วยชีวิตสัตว์ ผิด การกินเจน่ะไม่ได้มีการกำหนดในพุทธศาสนา ก็เท่าที่สอบประวัติมา มันก็มีหลายๆประการ เราก็เลยมีความสนใจประวัติความเป็นมามากมายนัก บ้างก็ว่าเป็นการกินกันเพื่อประท้วงการปกครองของพวกแมนจู บ้างก็ว่าเป็นการกินผัก ซึ่งเป็นวิธีการปฏิบัติของคนกลุ่มเล็กในประเทศจีน แล้วก็แพร่ขยายเข้ามา แม้แต่ในประเทศจีนก็ไม่มีการกินผักอะไรกันอย่างนี้ แพร่หลายกัน ไม่ใช่วัฒนธรรมของคนจีน แต่เป็นวัฒนธรรมเฉพาะกลุ่ม ซึ่งขอย้ำว่ามันไม่ใช่พุทธศาสนา พุทธศาสนาไม่มีการกำหนดว่าไม่รับประทานเนื้อสัตว์แล้วจะได้บุญ นั่นเป็นมิจฉาทิฏฐิครับ ผมเห็นหลายคนนี่วิปลาสกันไปมาก เพราะว่าไม่เข้าใจทั้งหลักการปฏิบัติในพุทธศาสนา ไม่เข้าใจเรื่องจิตเจตสิก ไม่รู้จักด้วยซ้ำไปว่าบุญหรือบาปคืออะไร ก็ไปหลงผิดที่คิดว่าการไม่กินเนื้อสัตว์เป็นการสร้างบุญ ถ้าหากท่านวิปลาสแบบนี้คือมีความเข้าใจคลาดเคลื่อน ชีวิตท่านจะตกต่ำลงเหวไปหมดครับ อย่าเอาสิ่งที่พระเทวทัตทูลเสนอพระพุทธองค์ว่าภิกษุในพุทธศาสนาไม่ควรจะฉันเนื้อสัตว์ พระพุทธองค์ไม่เห็นด้วย เพราะว่ามันไม่ใช่ประเด็น พระเทวทัตนั่นก็มิจฉาทิฏฐิสูง ถึงแม้ท่านจะได้อภิญญาญาณก็ตาม ปัจจุบันนี้ท่านก็ไป รับวิบากชั่วอยู่ในมหานรกโลกัน เนื่องจากก่อกรรมเข็ญที่หนักที่สุด นั่นก็คือทำร้ายพระพุทธองค์ จนถึงห่อพระโลหิต เอาละ ถึงแม้จะโทษทันหนักหนาเพียงใดแค่ไหน ตามหลักไตรลักษณ์ทุกคนก็ต้องทราบดีว่า ถึงวันหนึ่งท่านก็ต้องพ้นจากวิบากชั่ว แล้วก็ มีการ ศึกษาพุทธธรรมนายว่า เมื่อท่านพ้นจากวิบากชั่ว ในเวลาอีกนานแสนนานเท่าไหร่ก็ไม่ทราบเนี่ย ในที่สุดท่านก็จะบรรลุเป็นอรหันต์ได้ โดยเป็นปัจเจกพุทธเจ้า เราก็ศึกษาประวัติของท่าน เพื่อนำไว้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจว่าคนที่มีมิจฉาทิฏฐิเนี่ย ถึงแม้จะมีอภิญญาญาณสูงขนาดไหน แต่หลงผิดได้ทุกเมื่อ แล้วก็ ก่อกรรมหนักที่สุด ก็เรียกว่าอนันตริยกรรม ก็เสวยทุกข์ไป แต่ ไม่มีอะไรคงที่ ท่านเสวยทุกข์ได้ ท่านก็เสวยสุขได้ ท่านเสวยสุขได้ ท่านก็ไม่เสวยอะไรก็ได้ ก็คือเป็นอรหันต์ อันนี้เป็นเรื่องที่เกิดความเชื่อของชาวพุทธ พระเทวทัตก็เคยทูลขอ พระพุทธองค์ไม่เห็นด้วย เพราะว่าภิกษุในพุทธศาสนาจะต้องเป็นผู้ที่อยู่ง่ายกินง่าย ชาวบ้าน ตักบาตรถวายภัตตาหารใดมาก็ฉันได้ ก็มีเนื้อ ของสิ่งสัตว์ไม่กี่ชนิดที่ไม่กี่ชนิดที่พระองค์ทรงห้าม เช่น เนื้อเสือ เนื้อมนุษย์ แล้วก็มีอาหารอีก สองสาม ประเภทเท่านั้นที่ห้าม แต่ไม่ได้ห้ามฉันเนื้อสัตว์โดยทั่วไป โดยเฉพาะยิ่งสัตว์ที่เป็นอาหาร เพราะว่าการที่สัตว์เหล่านั้นตายเราต้องเข้าใจเสียก่อนนะครับ เราไม่ทำให้เขาตาย เขา ถูกพ่อค้า เชือด ฆ่า ดังนั้นการที่เรารับประทาน อะไรก็ตามเนี่ยไม่เกี่ยว กับที่มาของอาหาร เราไม่รับประทานหมู ท่านคิดว่าหมูไม่ตายไหมครับ การตายมันเกิดจาก สามประการด้วยกัน ประการแรกเรียกว่าอาการมรณะ อาการมรณะ หมายถึงว่าตายก่อนเวลาอันควรหรือเป็นอายุขัยของสัตว์ชนิดนั้นๆ เช่นมนุษย์ มีอายุขัยเฉลี่ยในยุคของเราเนี่ย เจ็ดสิบห้า ปี อายุขัยของมนุษย์ในยุคของ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีก่อน อายุเฉลี่ยของมนุษย์ หนึ่งร้อย ปี อายุมนุษย์เนี่ยจะลดลงไปเรื่อยๆ ทุกๆร้อยปี อายุของมนุษย์ก็จะลดลงไปหนึ่งปี ฉะนั้นช่วงเวลานี้ต่างจากช่วงเวลาที่พระองค์ทรงมีพระชนชีพอยู่ สองพันห้าร้อย ปี อายุขัยเฉลี่ยของมนุษย์ จึงลดจากร้อยปีในยุคของพระองค์มาเป็นเจ็ดสิบห้าปีในนี้ในยุคของพวกเรา และก็จะลดลงไปเรื่อยๆ เพราะมนุษย์อยู่ในช่วงขาลง ความเร็วยิ่งเพิ่มขึ้น อายุขัยเฉลี่ยก็จะต่ำลงไปเรื่อยๆ การที่มนุษย์ตายก่อนอายุเจ็ดสิบห้า เรียกว่าอาการมรณะ คือตายก่อนวัย ที่เป็นอายุขัยของตน อาจจะเป็นเพราะว่ามีกรรมมาตัดรอน เช่นว่าก่อกรรมทำเข็ญไว้มาก มีวิบากชั่วจะต้องชดใช้ ประสบเหตุต่างๆ ตายไป ส่วนผู้ที่ เปลี่ยนภพไป ในตอนอายุเจ็ดสิบห้า เรียกว่าการมรณะ ก็คือมันหมดอายุขัยไปแล้ว ก็ต้องตายก็สมควรแล้ว ก็อายุขัยเฉลี่ยของมนุษย์ก็เจ็ดสิบห้าปีอย่างที่ผมบอกแล้ว คนที่มีอายุเกินเจ็ดสิบห้า ก็เป็นอาการมรณะเหมือนกัน ซึ่งไม่ได้แปลว่า ทำบุญมาดีหรือมีวิบากดี ต้องดูระดับคุณภาพชีวิต อายุขัยเกินเจ็ดสิบห้าจริง อายุถึงเจ็ดสิบ อ่า แปดสิบ แปดสิบห้า เก้าสิบ แต่นอนติดเตียงตลอด นอนป่วยงอกแงก ต่อสายยางเพียบ ลุกไม่ได้ เดินไม่ได้ เวลาอึต้องให้พยาบาลหรือให้ลูกหลานล้วงอึออกมา สองสามวันครั้งหนึ่ง ฉี่ไม่ได้ต้องต่อท่อ แต่ไม่ตาย หลังเจ็ดสิบห้า อันนี้ก็เป็นอาการมรณะ แต่ว่ามีชีวิตอยู่เพราะว่ามีวิบากชั่ว ประคองให้ทุกข์ทรมานไป จะไปก็ไม่ไป อีกประเภทหนึ่ง คุณภาพชีวิตสูง แปดสิบ เก้าสิบ แข็งแรง เดินเหินได้ ช่วยตัวเองได้ สมองแจ่มใส อันนี้คือวิบากดีค้ำจุน เพื่ออะไรครับ เพื่อให้ท่านใช้ร่างกายของท่านหรือขันธ์ทั้งห้า ในการสะสม บุญบารมี ที่เรียกว่าบารมีสิบทัศ นี่คือการตาย และอีกประการหนึ่งเขาพูดถึงการตาย เรามาดู เงื่อนไขของศีลข้อที่หนึ่ง ที่ห้ามฆ่าสัตว์ ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ หนึ่ง สัตว์นั้นต้องมีชีวิต หมู ที่พ่อค้า เอามาแล่เนื้อขายให้เรากิน หมูนั้นมีชีวิต นี่ข้อหนึ่งผ่านแล้ว ข้อสอง คนที่ทำร้ายเขาต้องรู้ว่าเขามีชีวิต ก็แน่ละครับ ไอ้เจ้าของเขียงหมูเชือดหมูเนี่ย หรือโรงฆ่าสัตว์เนี่ย รู้ว่าหมูนั้นมีชีวิต ยังไม่ครบ ข้อสาม มีการดำเนินการ เพื่อให้สัตว์นั้นเสียชีวิต พยายามฆ่าไป ข้อสี่ สัตว์นั้นเสียชีวิตจากการดำเนินการของคนคนนั้น ครบสี่ประการ ขาดศีลทันที ข้อที่หนึ่งไม่ผ่าน ถ้ามาดูในส่วนของคนรับประทานเนื้อสัตว์ เราไปฆ่าเขาไหม เปล่า ใครฆ่าเขาเรายังไม่รู้เลย เขาก็แปรสภาพมาตามสภาพ และสัตว์ที่เป็นอาหารปกติทั่วๆไป แต่ว่าแต่คนทั่วไปนะครับ พระพุทธองค์ก็ทรงฉัน ก็มื้อสุดท้ายก่อนที่ทรงอาพาธหนัก ก็คือการฉันเนื้อหมูที่เป็นข้าบดี ถวายภัตตาหารให้แก่พระองค์ แล้วก็เกิดอาการอาพาธขึ้นมา และในสุดก็ทรงปรินิพพานไป นั่นก็เพราะเหตุว่า เป็นเวลาที่พระองค์ทรงดับขันธ์ แปดสิบ พระพรรษา ในนี้เป็นต้น เราจะบาปต่อเมื่อเราเข้าไปในร้านอาหาร ท่านคงเคยเห็นพวกสวนอาหารหรือไอ้กุ้งเผาปลาเผาอะไรทั้งหลายเนี่ยนะ บางร้านก็จะมีบ่อกระจกเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาไว้ อยากจะกินตัวไหน เอานิ้วไปชี้ นี่ตัวนี้ เขาก็จะตักมาแล้วฆ่า นั่นแหละครับ ท่านผิดศีลข้อหนึ่ง เต็มเต็ม แต่ถ้าท่านเดินเข้าไปตามร้านก๋วยเตี๋ยว เอากะเพราหมูสับจานหนึ่ง ท่านไม่ได้ไปฆ่าใครนี่ นี่คือคือวิธีคิดนะครับ ไม่ใช่ว่าท่านไม่กินเนื้อสัตว์ ท่านจะได้บุญ ไม่ได้หรอกคิดแบบนั้นน่ะ บาปด้วย เพราะอะไรเดี๋ยวจะเฉลยต่อไป คนบาปก็คือการมีอกุศลจิต นั่นคือคนที่ฆ่าสัตว์ ไม่ใช่คนกินสัตว์ ไม่เกี่ยว อย่าไปหลงผิด แล้วก็ไม่ใช่คำสอนในพุทธศาสนา อย่าไปอ้าง ท่านมหาจำลองไง ท่านก็ยังกินผักเลย ก็นั่นเรื่องของท่าน ท่านก็ไม่นับถือพุทธ ท่านจำลองเนี่ย ท่านนับถือสมณะโพธิลักษณ์ ใครๆก็รู้ สมณะโพธิลักษณ์ไม่ใช่พุทธศาสนา ไม่ใช่พระภิกษุในพุทธศาสนา ท่านตั้งสำนักของท่านเอง เรียกว่าสันติอโศก ให้ใครที่นับถือที่นั่นไม่ได้นับถือพุทธนะครับ ท่านโพธิลักษณ์ถูกไล่ออกจากพุทธศาสนาไปนานแล้ว ท่านตั้งสำนักของท่านมาเอง แล้วก็มีคำสอนของท่านเอง ถ้าใครศรัทธาท่านโพธิลักษณ์ก็ไปศึกษาที่นั่น แต่อย่ามาตีขลุมมั่วว่าเป็นพุทธศาสนา ไม่ใช่ แยกให้ชัดเจนนะ ไม่งั้นท่านจะหลงผิดหลงเหวนะ ถ้านับถือพุทธอย่าไปฟังโพธิลักษณ์ ถ้านับถือท่านโพธิลักษณ์ไม่ต้องไปสนใจศาสนาพุทธ เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่าไปเหยียบเรือสองแคม ผมไม่ว่านะว่าท่านโพธิลักษณ์ไม่ดี แต่ผมบอกว่าท่านไม่ใช่พุทธศาสนา เพราะท่านถูกมหาเถรสมาคมขับออกจากพุทธศาสนาไปนานหลายสิบปีแล้วก่อนที่ท่านจะตั้งพรรคพลังธรรมเสียอีก ดังนั้นวิธีการปฏิบัติอะไรของท่านไม่เกี่ยวกับเรื่องพุทธศาสนาใดๆทั้งสิ้น แล้วดังนั้น เรากลับมาที่เรื่องบุญ คนไทยไม่รู้จักว่าบุญคืออะไร ก็นึกว่า ไปใส่บาตรตักบาตรให้พระก็จะได้บุญแล้ว บางคนอาการหนักกว่านั้น นึกว่าไปบวชแล้วจะได้เคยสวรรค์จะบ้า เกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ ก็บวชก็เป็นพิธีกรรมใช่ไหม ไปสวรรค์น่ะเมื่ออยู่ที่จิต จิตอยู่ในระดับไหน สมควรจะไป เทวภูมิหรือเปล่า หรือไปภูมิที่สูงกว่านั้น การไปได้ไปแค่สวรรค์เป็นเทวดาเนี่ยโธ่ไฟต่ำเหลือเกิน อยู่ๆอยากจะต้องการจุดไหนสูงสุดต้องมุ่งนิพพานสิครับ ชาวพุทธไม่สนใจจะไปสวรรค์จะไปเทวดาไร้สาระขยะเปียกไปทำไม เป็นชาวพุทธต้องมุ่งนิพพาน เทวดาไม่ได้นิพพานเทวดาก็ใกล้ๆเรานั่นแหละอยู่ในกามภูมิอะ ชั้นภูมิเดียวกับเราด้วยซ้ำไปแต่ในกามภูมิเนี่ยแบ่งเป็นสามภูมิย่อย เรียกว่าหนึ่งอบายภูมิ สองมนุษยภูมิสามเทวภูมิ อันนั้นทั้งสามภูมิเนี่ย มีการโยกย้ายได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้ เป็นเทวดาตกไปอยู่ในอบายภูมิก็ได้จะไปเป็นเดรัจฉานก็ได้ เป็นมนุษย์ลงไปเป็นเดรัจฉานก็ได้หรือขึ้นไปเป็นเทวดาก็ได้ เพราะอยู่ในภูมิกลุ่มเดียวกันคือกามภูมิ แค่นี้เอง สูงกว่ากามภูมิก็จะต้องเป็น พรหมเป็นอรูปภูมิเป็นรูปภูมิสูงขึ้นไปเรื่อยๆ อันนั้นเทวดาเนี่ยก็ไม่ได้สูงเสริงอะไรสูงกว่าเราก็จริงแต่สามารถเราก็สามารถพาชั้นไปได้และเทวดาที่ไม่ดีเทวดาที่มีมิจฉาทิฏฐิก็มี ก็ล่วงลงมาเมื่อหมดอายุขัยเทวดาก็ลงมาเป็นมนุษย์หรือลงไปเป็นเดรัจฉานมันก็เป็นไปได้เพราะสามารถแลกเปลี่ยนกัน ดังนั้นน่ะที่บอกว่าบวชแล้วจะได้บุญไม่จริงอย่าไปเชื่อ พระส่วนใหญ่น่ะ ไปนรกภูมิเท่านั้นแหละครับเพราะไม่รู้จักแล้วไปแอบอ้าง ว่าเป็นพระไปหลอกเขา อย่างธรรมกายมันไถเงินชาวบ้านเท่าไหร่ล่ะครับหมดเนื้อหมดตัวกันไปและอย่างนั้นน่ะมันจะได้ไปเทวดาเหรอ ไปนรกทั้งนั้นครับมิจฉาชีพใครหลงเข้าไปอ่ะก็เพราะวิบากชั่วชักนำไป เรามาเข้าใจกันเสียก่อน บุญไม่ได้เกิดจาก การกระทำแต่มันอยู่ที่สภาพจิต ท่านเคยได้ยินไหมล่ะครับผมก็เคยเล่าในที่นี้ สำนวนไทยโบราณ สี่คนหามสามคนแห่หนึ่งคนนั่งแคร่สองคนพาไป สี่คนหามคือมหาภูตรูปสี่ ดินน้ำลมไฟ นี่เป็นภาษาชาวบ้าน ภาษาพระเรียกว่าปัทวี เดโช อาโปวายโย นี่เป็น มหาภูตรูปสี่ซึ่งอยู่ในทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย ถ้าเป็นชาวบ้านไม่ได้ศึกษาอภิธรรม ก็นึกว่า วาโปคือน้ำใช่ไหมอันนั้นน้ำนี่ก็คือธาตุน้ำมาสิ ไม่ใช่ น้ำในแก้ว มีทั้งสี่ธาตุครบ เพราะว่าอย่าลืม หลักการคือสี่ธาตุนี้มันอยู่ในทุกสิ่งครับ แม้แต่ในน้ำไม่ได้มีแต่ อาโปเท่านั้น มีเตโชด้วยคือไฟ มีวายโยด้วยคือลม มีตัทวีด้วยก็คือธาตุดิน อยู่ในแก้วน้ำหรือ หรือน้ำที่เรารู้จักกัน แล้วธาตุอาโปเนี่ยจริงๆแล้วเราจับไม่ได้ มันเป็นผลรวมของทั้งสี่ธาตุนี่เรียกว่าทุกสรรพสิ่งต้องมีสี่ธาตุนี้จึงเรียกว่ามหาภูตรูป นั่นเป็นฐานใช่ไหมสี่คนหามาจากคำนี้ สามคนแห่ก็คือกรรมของเรา กรรมคือ มโนกรรม วจีกรรม และกายกรรม เราทำอะไรขึ้นมาอย่างผมกำลังพูดขนาดนี้ มันมาจากมโนกรรม สั่งให้กายหรือรูปของผมเนี่ยอ้าปากประงาบประงาบและส่งเสียงออกไป ทางนั้นเสียงเนี่ย มันเกิดจากมโนกรรม มโนกรรมที่พูดดีพูดเลว มันก็อยู่ที่ว่ากุศลจิตหรืออกุศลจิต นี่ต้องจำหลักนี้ไว้ก่อน หนึ่งคนนั่งแคร่ก็คือจิตของเรา จิตเราเนี่ย ปกติแล้ว มันไม่รับ มันไม่รับอะไรทั้งสิ้น มันเพียงแต่รู้อารมณ์ที่มากระทบ แต่ มีสิ่งใดมากระทบ แล้วเรารู้สึกชอบรู้สึกเกลียด นั่นคือเจตสิกที่ไปประกอบกับจิต ดังนั้นถ้าเราเลือกแต่เจตสิกให้ดีมาประกอบจิตของเรา ทุกสิ่งเราจะเห็นเป็นสิ่งที่ ดี อย่างน้อยสุดเราเจอความเลวร้ายอะไรก็แล้วแต่เช่นเจ็บป่วยมาก เป็นโรคร้ายแรง เจ็บปวดทรมาน ตั้งไงเราก็ต้องยอมรับมัน เพราะว่าท่านสอนไว้แล้วว่า เมื่อเจอทุกข์ต้องกำหนดรู้ ว่ามันเจ็บป่วยยังไง แล้วเราก็ฝึกไปแน่ละพูดง่ายแต่มันทำยาก ก็ต้องฝึกไง ถ้ามันทำกันง่ายๆมันก็ไปนิพพานกันทั้งโลกแล้วสิ ไม่มีใครไปได้ง่ายๆหรอกครับ คนน้อยแสนน้อยเท่านั้นที่ได้ เราก็ต้องฝึกของเรา ดังนั้นเมื่อจิตเราเป็นอย่างไร สองคนพาไปก็คือ บุญและบาป หรือว่ากุศลจิตและอกุศลจิต ดังนั้นไอ้คำว่าบุญเนี่ย มันอยู่ที่จิตของเรา ไม่อยู่ที่เราว่า ไม่ได้อยู่ที่ว่าเรากินผัก หรือกินหมูย่าง ไม่ใช่ อย่าไปเข้าใจผิดอย่างนั้น ผมจึงอยาก นำความจริงซึ่งผมเชื่อว่าคนไทย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ ถึงจะมีตำรามากมายลอยล่องอยู่ แต่เนื่องจากไม่สนใจ ก็ปิดหูปิดตา การที่จะได้บุญหรือไม่ ไม่ต้องไปมองอะไรเลย คิดมาก ตัวเองก็ไม่รู้เรื่อง แล้วจะไปคิดอย่างไร อาศัย กฎเกณฑ์ที่พระพุทธองค์ท่านวางไว้ อย่าไปสนใจหลวงพ่อหลวงแม่ทั้งหลาย สนใจองค์เดียวพระพุทธเจ้าครับ จะเป็นหลวงปู่หลวงตาไร้สาระครับ ขยะ เราต้องพุ่งไปที่เป้าหมายสูงสุดสิ จะไปละเละละข้างทางทำไม ไร้สาระเสียเวลา พระองค์ต้องทรงชี้ไว้แล้ว ท่านเรียกว่าบุญกิริยาสิบ เป็นรายละเอียด แต่ถ้าแยกเป็นกลุ่มกว้างๆ แยกได้สามกลุ่ม จะหาคำว่าบุญกิริยาสามก็ได้ เพราะว่าเขาพูดถึงเรื่องใหญ่ๆ แต่ถ้าบอกบุญกิริยาสิบ นั่นคือแยกย่อยออกมา ดังในภาพที่ผมนำมาให้ท่านดูนี้นะครับ บุญกิริยาวัตถุ ถ้าแยกเป็นสามประการ ท่านก็แยกเป็นทาน ศีล ภาวนา หรือเราจะพูดใหม่ๆ พูดใหม่ว่าบุญสิกขาก็ได้ ท่านคงคุ้นเคย ทาน ศีล ภาวนา ในศัพท์พุทธศาสนาท่านก็ใช้คำว่าทานมัย ศีลมัย และภาวนามัย ในแต่ละกลุ่มเนี่ยก็แบ่งแยกออกไป ก็เป็นทานมัยก็แบ่งออกเป็นการให้ทาน เป็นบุญกิริยาวัตถุประเภทหนึ่ง คือการบริจาคสิ่งของเพื่อลดละความมีตัวตน ความตระหนี่ถี่เหนียว สองคือปัตติทานมัย ก็คือการเฉลี่ยความดีให้ผู้อื่น เช่นว่าไปทำสิ่งอะไรดีมามา ก็บอกให้ผู้อื่นเขารู้เพื่อให้เขาชื่นชม เขาชื่นชมความดีใดๆก็ตามเนี่ย เขาจะได้สิ่งที่เรียกว่าบุญไปด้วย นั่นคือบุญกิริยาเขา ท่านคงเห็นพระอาจารย์หลายท่าน เวลาท่านเทศสอน อย่างเช่นท่านอาจารย์วรฤทธิ์ ผมก็ศึกษากับท่านเนี่ย ตอนแรกผมก็ดูว่า เอ๊ะ เวลาท่านไปบริจาคน้ำปานะที่ไหนไปสอนใครท่านจะโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ตอนแรกก็คิดว่าท่านจะต้องบอกทำไม ตอนหลังผมมาพิจารณาเรื่องนี้ อ๋อ ท่านบอกเพื่อให้คนที่ทราบข่าวเนี้ยอนุโมทนา อนุโมทนาเนี่ย ผู้ที่กระทำการอย่างนั้นไม่ใช่ตัวท่าน ผู้ที่อนุโมทนาในความดีที่พระองค์ที่ท่านทำไว้เนี่ย ก็จะก่อให้เกิดบุญแต่ผู้นั้น นี่แหละครับเรียกว่าปัตติทานมัย ประการที่สามเรียกว่าปัตตานุโมทนามัย คือความยินดีในความดีของผู้อื่น ท่านจะเห็นใช่ไหมครับ อย่างใน เฟซบุ๊ก ใครที่ประสบความสำเร็จลูกหลานเขาตอบได้คะแนนดี หรือว่ามีความสามารถสูงเป็นเกียรติประวัติ ครอบครัวเขาก็จะมาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ผมก็จะแสดงความยินดีเสมอ ไม่มีอะไรผมก็ส่งการ์ตูนรูปกระโดดโลดเต้นดีใจไปให้เขาดู บางทีผมมีเวลาเขียนก็จะเขียนแสดงความชื่นชมสรรเสริญ อันนี้แหละ เรียกว่าปัตตานุโมทนามัย ก็เป็นบุญอีกประเภทหนึ่งในกลุ่มของทานมัย ส่วนกลุ่มที่สองเรียกว่าศีลใหม่ ก็คือการรักษาศีล คนที่ไม่เคยรักษาศีลนี่จะไม่รู้เลยว่ายากขนาดไหน อย่าว่าแต่ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดของพระเลย แค่ศีลห้าเนี่ย แทบจะทำไม่ได้ แต่ต้องพยายาม ถ้าท่านต้องการพยายามรักษาศีล ท่านรักษาศีลได้ นั่นแหละครับ บุญ ต่อมาก็คืออปจายนะไม ความประพฤติอ่อนน้อม รู้ปฏิบัติตน ต่อผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ที่มีอาวุโสกว่า หรือผู้บังคับบัญชา สิ่งที่ควรจะทำก็กระทำ การมีความประพฤติอ่อนน้อม ไม่แข็งกระด้าง ไม่ดื้อด้านยิงยโสโอหัง นี่คือการกระทำ บุญประเภทหนึ่งที่เรียกว่ากลุ่มศีลใหม่ เรียกว่าอปจายนะไม กลุ่มที่สาม ของศีลใหม่ก็คือเวยยาวัจจไม ก็คือการขวนขวาย รับสิ่งดีงามเอาไว้เข้าสู่ตัวศึกษาเรื่องต่างๆที่มีประโยชน์ก่อให้เกิดความเข้าใจในอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ส่วนกลุ่มสุดท้ายเรียกว่าภาวนามัย แบ่งออกเป็นประเภทแรกคือภาวนามัย การเจริญภาวนา การกำหนดจิต การพิจารณาสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง จากการรับอารมณ์ โดยตัดเจตสิกที่เข้าไปประกอบ เพื่อจะเห็นความจริงอย่างถ่องแท้ เรียกว่าภาวนามัย ต่อมาก็คือธรรมัสสวนะมัย คือการฟังธรรม อย่าหลงผิดว่าฉันรู้แล้ว ที่พูดพูดมาเนี่ยศีลห้าฉันท่องได้แต่เด็กแล้ว นั่นคือการหลงผิดครับ การฟังธรรม ฟังครั้งหนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ผลลัพธ์จะต่างกัน ฟังหลายๆครั้ง ความเข้าใจก็จะถ่องแท้มากยิ่งขึ้น แล้วก็เกิดความรู้ที่เรียกว่าปัญญาขึ้นมา เพราะว่าเราฟังธรรมไม่ได้ฟังแค่รู้ แต่ฟังเพื่อเข้าใจ ซึ่งมันต่างกันมาก ผู้ที่ไม่เคยกระทำก็จะไม่เข้าใจ ผมก็หาสามารถอธิบายได้เป็นภาษา มนุษย์เพียงได้แค่นี้ เพราะว่าไม่สามารถสื่อสิ่งที่มันละเอียดลึกซึ้งได้ เพราะภาษาไม่ใช่สามารถแสดงให้เห็นความเข้าใจได้อย่างถ่องแท้ตามความจริงของมัน ต้องไปพัฒนาด้วยตนเอง และประการสุดท้ายของภาวนามัยก็คือธรรมเทศนามัย คือการสั่งสอนธรรม เราทราบสิ่งใดมาก็ไปกระจายให้ผู้อื่น ผมมีความรู้เล็กน้อย พอจิบจิบ แต่ผมเห็นว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ผมก็พยายามบอกมิตรสหายทั้งหลาย ไม่ได้เจตนาจะสอนใคร เหมือนถึงผมก็บอกไปเรื่อยๆ ใครที่มีความเห็นถูก มีจริตต้องกัน มีกรรมสัมพันธ์กัน ก็จะเข้ามาฟังเอง และประเภทสุดท้ายเรียกว่า ทิฏฐชุกรรม คือการทำความเห็นให้ถูกต้องตามธรรม ก็นี่แหละครับที่ผมนำมาชี้ เรื่องว่ากินเจน่ะมันไม่ได้บุญอย่างที่มาใครหลอกมาก็ไม่รู้ ผมเห็นว่าท่านหลงผิดแล้วท่านที่คิดอย่างนั้นจึงต้องรีบมาชี้ ผมยังเข้าใจว่าที่ท่านหลงผิดไกลว่ากินเจได้บุญเพราะไม่รู้จักว่าบุญคืออะไร เหตุผลที่ไม่รู้จักเพราะไม่เคยศึกษา เหตุผลที่ไม่ศึกษาเพราะไม่ศรัทธาในพุทธศาสนา เหตุผลที่ไม่ศรัทธาเพราะไม่เคยนับถือพุทธศาสนา ผมจึงพูดได้อย่างเต็มปากว่าคนไทยเนี่ยที่นับถือพุทธศาสนาเนี่ย มีน้อยแสนน้อยแต่คิดเป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เนี่ยไม่สามารถตอบได้เพราะไม่สามารถทำวิจัยได้การวิจัยให้ทราบว่าใครนับถือศาสนาใดๆเนี่ยจะใช้วิธีการไปถามเขาไม่ได้ คำตอบที่มาเชื่อไม่ได้ ต้องใช้วิธีการ สังเกตการเป็น case study ศึกษาเฉพาะคนต้องดูพฤติกรรมของเขาต้องติดตามวิธีคิดของเขาแล้วสร้างดัชนีชี้วัดถ้าเขาว่าบอกว่านับถือพุทธศาสนาเขาถือศีลหรือเปล่าเขามีความเกรงกลัวและละอายต่อบาปหรือไม่เขาระมัดระวังตนให้มีสติอยู่เสมอหรือไม่ ถ้าไม่ใช่เขาไม่ได้นับถือ ที่เขาพูดว่านับถือน่ะโกหก อันนั้นจึงยากใช่ไหมครับคนไทยมีต้องร่วมเจ็ดสิบล้าน จะไปดูมันทีละคนได้ยังไงอ่ะ เริ่มดูไม่ได้ก็ไม่รู้หรอกว่าคนไทยส่วนใหญ่นับถือศาสนาอะไรหรือมีศาสนาหรือไม่ แต่ประเมินได้ว่าปัญหาสังคมไทยในปัจจุบันการฉ้อราษฎร์บังหลวงของรัฐบาลชุดนี้แล้วก็นักการเมืองทั้งหลายเนี่ยเนื่องจากคนเหล่านั้นมันไม่มีศาสนาถ้ามีศาสนามันจะกล้ากระทำการฉ้อราษฎร์บังหลวง ถ้ากระทำการโกหกมดเท็จเพื่อคะแนนเสียงประชานิยมไม่ได้ครับนี่คือ ดัชนีอย่างกว้างๆที่เราเข้าใจได้เลยว่าคนที่ทำอย่างนี้ ไม่มีศาสนาและไม่เชื่อเรื่องชาตินี้และชาติหน้าคนที่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปเชื่อเรื่องวิบากเรื่องเชื่อเรื่องกรรมเชื่อเรื่องชาตินี้ชาติหน้าจะไม่กล้ากระทำบาปครับ ที่ผมออกมาเตือนเนี่ยเพราะผมกลัว ผมกลัวว่าโตผมจะถลำไปในทางที่ผิดตามที่ผมเคยเป็นมาเหมือนคนอื่นทั่วๆไป และผมกลัวว่าท่านทั้งหลายเนี่ยจะหลงผิดไป วันนี้เห็นเพ้อกันใหญ่เรื่องการกินผักแล้วจะได้บุญจึงต้องรีบมาสะกิดนิดนึงจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็แล้วแต่ท่านไม่เกี่ยวอะไรกับผมผมทำหน้าที่ในการ ขยายสิ่งที่เป็นสัมมาทิฏฐิออกไปแล้วใครรับได้ ก็ขออนุโมทนาใครรับไม่ได้ก็เป็นวิบากชั่วของเขาที่บังตาอยู่ผมไม่สามารถจะไปเกี่ยวข้องได้และผมไม่เกี่ยวอะไรด้วยทำหน้าที่ของตัวเองที่ดีที่สุดเท่านั้นเองครับวันนี้ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาคก็ขอนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ท่านที่ สนใจจะร่วมเดินทางไปดูพระอาทิตย์เทียมที่องค์การนิวเคลียร์ จังหวัดนครนายก พร้อมกับฟังคำบรรยายจากวิทยากรที่มีความรู้ ในวันศุกร์ที่สามพฤศจิกายน ก็เรียนเชิญแจ้งไม่ได้นะครับผมจะส่งรายละเอียดให้ สถานที่อย่างนั้น องค์การนั้น เขาไม่ใช่พิพิธภัณฑ์ท่านเดินเข้าไปดูไม่ได้ ต้องมีการติดต่อกันมากมายขอความอนุเคราะห์ประสานงานต่างๆซึ่งผมก็ได้รับความกรุณาจากองค์การสถาบันนิวเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเตาปฏิกรณ์ปรมาณูเป็นอย่างไง แล้วเอาปรมาณูเอาสารรังสีมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันเราได้อย่างไร เขาจะแจ้งให้ฟังอย่างถ่องแท้และเห็นด้วยตาตนเอง โอกาสอย่างนี้หายากท่านใดสนใจก็เรียนเชิญแจ้งมานะครับขอชื่อเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ Facebook ผมก็จะส่งรายละเอียดไปให้ท่าน ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาคขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ